สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหมอแก๊ปพยากรณ์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นคลิปการพยากรณ์นะคะ ดวงชะตาความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวธาตุไฟ ได้แก่ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธาตุไฟทั้งสามราศีนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีการเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีการเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้นการพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวดีตรง description แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ และก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามในการจองคิวพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าดวงชะตาความรักของชาวธาตุไฟทั้งสามราศีนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ หมอแก้วขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์นะจ๊ะ The Moon นะคะ The High Priestess สามไม้เท้า The Lovers แล้วก็ได้ไพ่สามถ้วย เอาแล้วสิ จริงๆ แก๊ปมองว่ามันไม่ควรมีใครที่จะต้องถูกเป็นตัวเลือก หรือว่าถูกเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ถ้า ถ้าเกิดเป็นภาษาเราเรา มันคือทุกคนมีโอกาสที่จะมีสิทธิ์เลือก และทุกคนก็มีโอกาสที่จะมีสิทธิ์ที่ ที่จะเป็นผู้เลือก อ่า โอเค แต่ในเคสกรณีนี้ของชาวธาตุไฟทั้งสามราศีเนี่ย แกมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วด้วยความที่ไพ่มันบอกว่าความสัมพันธ์น่ะ มันมีมาอยู่ก่อนแล้ว มัน เอาง่ายๆคือเหมือน เหมือนคบกันแล้ว เหมือนอะไรกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า แต่ว่าในโมเมนต์นี้มันอยู่ดีๆมันความรู้สึกมันถูกแบ่งแยก ถูกแตกแขนง ถูกแบ่งออกไปให้เหมือนแบบ อืม แกจะขยายคำให้ซอฟต์ยังไงดี ก็ถ้าเอาแบบง่ายๆก็คือ ความสัมพันธ์มันมีอยู่แล้ว แต่ในขณะนี้มันกำลังคลืบคลานหรือมีความสัมพันธ์อะไรเนี่ย เข้ามา ในตอนนี้แล้วกำลังส่งผล ระหว่างคุณ กับคนที่คุณรัก อย่างค่อนข้างมีประสิทธิภาพมากๆและทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเขาตัวคนของเราเขาก็ค่อนข้างที่จะชัดเจน ในความรู้สึกที่อาจจะไม่ได้เลือกหรืออาจจะไม่ได้ชัดเจนกับความรู้สึกอะไรเลยออกมานะคะ ในความหมายของแก๊ปก็คือว่า ณตอนนี้คุณน่ะอยู่ความสัมพันธ์น่ะมันมีมันมันเป็นความรักมันเป็นคนสองคนนะคะ แต่ในขณะอีกอีกกรณีหนึ่งก็คือ ความสัมพันธ์น่ะระหว่างคนของเรากับเขาคนนั้นน่ะมันยังไม่ได้คลืบคลานหรือว่ามันยังไม่ได้แบบ ดำเนินหรือว่าอะไรออกไปเท่าไหร่นักหรอกนะคะแต่ว่าการที่เรารู้ก่อนแต่เหมือนเหมือนไพ่ขึ้นว่าคุณค่อนข้างรู้นะ รู้แล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยตัวคุณเองเนี่ยอยากจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันดีขึ้นมันโอเคขึ้นมัน มันเห็นภาพมันชัดขึ้นนะว่าในความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถที่จะแบบ มีเรามีเธอมีเขาได้ในความสัมพันธ์หรอกนะคะดังนั้นแต่ว่าไพ่ขึ้นแบบนี้ตัวของชาวธาตุไฟหรืออาจจะเป็น vice versa สลับกันหรืออาจจะไม่ใช่ได้ยังไงหมอแก๊ปขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยตัวคุณเองก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะจัดการกับปัญหาเรื่องนี้แต่มันติดปัญหาตรงที่ว่าคนของเราและคนฝั่งนู้นน่ะ เขาก็ยังคงคาราคาซังอยู่แบบนี้แล้วก็ยังคงเป็นความทุกข์ระทม เป็นความรู้สึกที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกทั้งคุณทั้งเขาแล้วก็ ทั้งตัวคนของคุณด้วยซ้ำไปนะคะคือมันเหมือนมันคาราคาซังไปหมดอะ คุณก็อยากได้ทางนั้นก็อยากมีอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนแบบ มันหนักจังมันอึดอัดจังแต่มันอยู่ข้างในนะอะไรเงี้ยนะคะก็ทางนี้ทางนั้นมันก็หนักอยู่พอสมควรเลยนะจ๊ะอืม แล้วแบบนี้เนี่ย ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงต่อไปคะแก้วขอไพ่หน่อยสิคะแล้วแบบนี้ความสัมพันธ์มันจะเป็นอย่างไร ต่อไปคะ The Justice เก้าดาบจริงๆมันมันไม่ควรมีคนต้องเป็นทุกข์ กับเรื่องนี้เลยแล้วมันก็ อืมเดี๋ยวขอไพ่ก่อน แปดดาบ สิบถ้วย The Hierophant ขอไพ่พิเศษหนึ่งใบนะคะ The Death ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะจบสูงมาก ในท้ายที่สุดแล้ว ความสัมพันธ์นี้จะไม่มีใครมีความสุขเลยสักคนหนึ่ง จะมีตัวละครลับตัวใหม่ที่เดินเข้ามา และได้ผลประโยชน์ตรงนี้ไปตรงๆ หมายความว่ายังไง หมายความว่าระหว่างที่คุณคนนั้น แล้วก็ตัวของคนของเรากำลังยื้อยุดกับความสัมพันธ์นี้ที่แบบงงๆ ไม่รู้ว่าจะเอายังไง ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหน ไม่รู้ว่าจะจบลงยังไง แต่อยู่ดีๆ ทั้งตัวคุณ ทั้งตัวเขาคนนั้น จะร่วมมือผนึกกำลังกัน แล้วก็มีความรู้สึกว่า ในเมื่อความเป็นธรรมมันไม่มีต่อตัวคุณสองคน คุณและเขาก็จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ แบบไม่ได้ติดใจอะไร เจ็บ ยอมเจ็บ ยอมจบด้วยตัวของคุณเอง ส่วนนัยยะที่หมอแก๊ปบอกก็คือว่า มันมีโอกาสนะสิ แสดงว่าไอ้คนของคุณเนี่ยมันน่าจะไม่ธรรมดานะ เพราะว่าหลังจากที่คุณสองคนเดินออกจากชีวิตเขาไปได้ไม่นานนะ บอกเลยว่าไม่นานนะ เขาก็มีคนที่เคียงข้างเขาที่ตอนแรกมาในลักษณะเพื่อน มาในลักษณะของคนที่ไว้ใจ พูดคุยกันได้ทุกเรื่อง สื่อสารกันได้ทุกอย่าง อยู่ดีๆก็จะเข้ามาช้อนแกง แล้วก็เข้ามาได้คนของคุณไป แล้วดันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างโอเคด้วย กับใครก็ไม่รู้ว่า อยู่ๆก็เดินดุ่มเข้ามาแล้วก็แบบชนะ แกไม่ได้ แกไม่รู้แกว่าจะใช้คำว่าชนะได้ไหม แต่ว่าคือได้คนของคุณอะไปครองเลยโดยที่แบบว่าไม่ต้องทำอะไรเลยอะ แบบอยู่ดีๆก็เหมือนแบบคนของเราเข้าไปหาเขา เข้าไปคุยกับเขาสื่อสารกับเขา แล้วก็เหมือนแบบดันปิ๊งดันรักดันแบบ เอ้ย มัน มัน มันดันเกิดความสัมพันธ์ขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรา เรา เรามันก็ดันแบบไปเลยอะ <laughs> ไม่ ไม่ได้มีเกณฑ์แบบว่าจะโคจรกลับมาหาคุณ ไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะโคจรกลับมาหาเขาคนนั้น แต่เมื่อเขาเจอคนคนนี้ เขาไปเลย เขาไปสู่ความสัมพันธ์ใหม่ที่ ที่แบบ เอ้า แบบงงอะ <laughs> ไปเลยทีเดียวเชียวนะคะ โอเค สำหรับวันนี้แก๊ปต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้หมอแก๊ปไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย